ถ้าจะให้สรุปคร่าวๆเจ้า Sony Xperia 1 Mark III ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่โทรได้ก็คงจะไม่ผิดนัก
And our gold is not enough.
ครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมวันนี้พวกผมแม็กจากช่อง MBTV วันนี้พบกับช่วงอวยพ่อมกูซื้อเองนะครับผมวันนี้ได้เจ้า Sony Xperia 1 Mark III มาเป็นยังไงไปชมครับ ก็เดี๋ยวมาเล่าสเปคคร่าวๆของเจ้า Xperia 1 Mark III ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยเจ้า Xperia 1 Mark III จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาด 6.5 นิ้ว มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับแล้วก็จะมีอัตราความละเอียดอยู่ที่ 643 ppi โดยที่ตัวนี้จะรองรับกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP68 เนาะ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 118 กรัม ซึ่งถือว่าเบาแล้วก็เข้ามือมาก แต่มันมีข้อเสียอยู่นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนหลังแล้วกัน ตัวนี้จะมีแจ็ค 3.5 มม มาให้ด้วย เดี๋ยวชมรอบเครื่องกันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับแต่นี้ขออนุญาตอ่านโพยตามนะจำไม่ได้จริงมันเยอะ ในส่วนของกล้องเนี่ยจะให้มาทั้งหมด4ตัว โดยที่เลนส์หลักเนี่ยจะเป็นเลนส์วายนะครับ มีขนาด 12 เมกะพิกเซลให้มาที่ f 1.4 ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 30 frame rate ในส่วนของ Ultra Wide ให้มา 12 เมกะพิกเซล f 2.2 Telephoto 12 เมกะพิกเซล f 2.3 แล้วก็จะมีเลนส์ TOF 3D ที่ไว้วัดระยะชัดตื้นเนาะให้มาด้วยพร้อมกับ LED flash 1 ดวง ในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะเป็น selfie camera ที่ 8 เมกะพิกเซล f 2.0 ถ่ายวิดีโอจะได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับผม ก็ คุณภาพของภาพของวิดีโอที่ได้จากเจ้า Sony Xperia 1 Mark III เนี่ยเป็นยังไง ผมใส่ให้ดูครับ ไปดูกัน ก็ทดสอบวิดีโอ 4K นะครับ 60 frame rate ของกล้องหลัง Sony 1 Mark III นะครับผม ก็ลองดูการเก็บเสียง การเก็บแสง ดู contrast ดู หลาย ๆ อย่างครับ รวม ๆ กันเนาะว่าเป็นยังไงชอบหรือเปล่า การกันสั่น เฟรม การเคลื่อนไหวของ เฟรมเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับ Sony 1 Mark III ก็ลองดูนะครับว่า มันเป็นยังไงกันบ้าง การกันสั่นดู ขนาดของกล้องหน้าว่ามันกว้างขนาดไหน การเก็บเสียง การเก็บแสง HDR เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปนะครับใน part ของกล้องและวิดีโอ ภาพเป็นยังไงเนี่ย ทุกคนลองตัดสินใจเอาเองเนาะ ผมคงไม่ได้ฟันธงให้ว่า มันดีที่สุด มันเทพที่สุด ผมก็คือเน้นเป็นยกแบบถ่าย auto แบบ user โง่ๆคนหนึ่งครับ คือแบบ ยกถ่ายยกถ่ายแล้วก็เอาผลลัพธ์มาดูมันเป็นยังไง มันถูกใจไหมก็ลองดูกันเนาะ ในส่วนของ CPU ตัวนี้จะให้มาเป็น Snapdragon 888 โดยที่ GPU จะเป็น Adreno 660 นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอม ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าถามผมเนี่ยว่ามันใช้ครบวันไหมเนี่ย ถ้าไม่เล่นเกมก็เหมือนเดิมครับ มันครบวันมันสบายๆอยู่แล้ว 4,500 มิลลิแอมแต่ถ้าคุณเล่นเกม ชาร์จสักครั้งเถอะครับ คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เดี๋ยวไปชมเกม จากการที่เล่นโดย Sony Xperia 1 Mark III กันครับว่าเป็นยังไง
Being An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Our Sage Golem.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Triple kill! Quad! Victory!
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time!
Enemy down! Cover me! Nice shot! Expired! Reloading!
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable!
Cover me! Kill! Reloading! Nice shot!
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win! Killing spree for the blue team!
Blue team victory!
ก็ถ้าจะให้สรุปคร่าวๆเจ้า Sony Xperia 1 Mark III ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่โทรได้ก็คงจะไม่ผิดนัก ไฟล์ภาพที่ได้จากมันเนี่ยค่อนข้างคมชัด มิติดี contrast โอเคมากเลยการละลายหลัง ถือว่าทำได้เนียน คือไม่ต้องเชื่อผมครับ ไปลองดูเอง ส่วนงานวิดีโอเนี่ยผมขอข้ามนะไม่เชื่อจริงๆ แต่ก็เท่าที่ดูจากหน้าจอเนี่ย ใช้ได้นะ ถือว่าไว้ใจได้ วันนี้ต้องลาไปแล้วครับผม กราบ
I know gold is not enough.